ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวแก้ว Ocean นะคะ สั่งมาจาก Lazada ค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งด้วย อ่ะ พัสดุมาส่งแล้ว ส่งตอนเที่ยงครึ่งนี่เอง แม่เอามาให้ อันนี้ถูกแกะโดยแม่จ๋านั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าก็ต้องตรวจสอบดูข้างในว่า เออ มันแบบมีการชำรุดไหมอ่ะ มันไม่ชำรุด เราจะเอาเอาออกมาให้ดูนี่ อันนี้คือแก้วของเรานะคะ แก้ว Ocean Festive Personal Glass นะคะ นี่ อ่ะ วางไว้ก่อน ส่วนด้านในกล่องนะคะ แพ็คมาให้อย่างดี มีกล่อง กล่องกระดาษเนี่ย เซฟไว้ให้ด้วยนี่ ใช่ไหมอ่า เซฟให้หลายหลายใบเลยนะ เออ นี่ โอเค มาต่อกันที่นี่ แก้ว Ocean ของเรา แอนสั่งอันเนี้ยสั่งหนึ่งใช่ไหมตามที่บอกไว้เมื่อกี้ ซื้อหนึ่งแถมฟรีอีกหนึ่ง ตอนนั้นแอนซื้อในช่วงโปร เก้าจุดเก้า ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ เอ่อ อันนี้ในราคา เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เก้าสิบ บาท อ่า แอนไปดูใน Lazada มาว่าตอนเนี้ยมันกี่บาท มันจะมีแบบ เก้าสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ก็ตามโปรของเขาไปเรื่อยๆนะ อ่ะ แกะกันสักแป๊บ อันนี้ก็จะมีเคลือบมาให้ด้วยเนาะ กระดาษปอแปะอย่างเงี้ย ไม่รู้เรียกว่าอะไร เรียกกระดาษปอแปะนะสำหรับแอน เวลาเล่นมันก็จะเพลินๆดีนะทุกคน แกะแป๊บ แกะแป๊บ ได้แล้วนี่ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อืม อ่ะโอเค นี่นะคะนี่ เอามาให้ดูใกล้ๆนี่ บรรจุกล่องมาอย่างดี โอเชียน ใช่ไหมนี่ เป็นลายแบบปลา mermaid อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า สวยๆ อ่า บรรจุได้ดี อืม ไม่มีการชำรุดนะจ๊ะ อืม ปั๊บ นี่ ทุกคนดูลาย เป็นลายดอกไม้แล้วก็มีปลา น่ารักมากเลยทุกคนดู น่า น่ารักนะเนี่ยดูสิ ใช่ไหม เลือกอันนี้เพราะมันมีปลา มันจะมีหลายลายมากหลายสี มีสีฟ้า สีเขียว สีชมพูแบบนี้ อ่ะ มันมีหลายลายหลายสีนะ ไปดูกันได้ โอ้ย ตรงเนื้อสัมผัสตรงนี้มันจะเหมือนแบบมีนูนๆขึ้นมาด้วยนะเนี่ย ตรงที่มันเป็นปลาอย่างเงี้ย มันจะเหมือนเวลาเราสัมผัสมันอ่ะ มันจะนูนๆขึ้นมาด้วย เออ สวยๆนะ เวลาเปิด เปิดอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ เออ แล้วก็สามารถดึงตรงนี้ออกมาไปล้างเนาะ อีกอันนึงเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยว ปึ๊บ ตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ดูดอะเวลาใส่ลงไปมันก็จะปึ๊บลงไปแบบนี้เลย เวลาแกะออกมาไม่ยากมันเหมือนเป็นแบบ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันแบบเวลาแกะมันก็ไม่ได้แกะยากเกินไป ก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนอย่างอันนึง เวลาเขาแถมเขาจะแถมมาเป็นสีเดียวกันนะ สมมติเราสั่งลายนี้ เขาก็แถมมาเป็นลายนี้เหมือนกัน สั่งลายไหนได้ลายนั้นของแถมนะจ๊ะ แกะอีกอันนึงก่อน อุ้ยแกะไม่ได้ แกะได้แล้ว <laughs> แกะได้แล้ว อ่า เขาแบบใส่มาอย่างแน่นหนาเลย โอ้ย เดี๋ยวกล่องมันเสีย <laughs> เต็มเต็มอีกอันนึง ลายเหมือนกัน อย่างที่บอกไปหนึ่งแถมหนึ่งมาที่ แก้วเขาก็จะส่งมาอันที่เราสั่งไป งงไหมอย่างงนะ เออ แบบนี้ สวยนะจ๊ะ นี่ ถ้าใครแบบเห็นรีวิวนี้แล้วอยากจะมีแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ไปสั่งกันได้นะที่ Lazada ตอนนี้มีหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ไปสั่งกันได้เลย แก้วน่ารักมาก มีหลายลายนะจ๊ะ อืม แอนชอบแบบเป็นปลาเป็นดอกไม้อะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย